ก็เด่นทุกคน
เจ้าเอาละเกมการแข่งขันเริ่มแล้วเนาะนครหลวงจันทน์เสื้อสีทะเลทรงสีขาวบุกจากขวาไปหาซ้ายส่วนเบื้องของทั้งหลวงพระบางเสื้อสีส้มจังหวะนี้ออกไปแล้ว
เอา
เปิดเกมมานี่ยัดให้ทั้งวิไลกุลังสีนี่พาบานลากและก็แลนไปก่อน ตอนนี้นี่ทั้งอาจารย์เวิร์นสวรรค์ศรีวิไสนี่เพิ่นก็ยังเบิ่งอยู่เนาะ
อืม
วิเคราะห์ไปแต่ละช็อตแต่ละช็อตไปพร้อมเลย
โอ้โห
อืม
เอาถือว่าเพิ่น ติดตามมาซะซะ
เจ้า
แต่ว่าน่าเสียดายพวกเขาก็บ่ได้มีโอกาสเชิญเพิ่นมาร่วมบรรอ่าวิเคราะห์นำกัน
เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะมานัดสิง
โอ้อ้าวเจ้า
มานัดสิง
อืม
อ่าระวางยาวขึ้นยาวขึ้นมาโอบี้ บานล้นขึ้นมาหาปิยพงศ์ปฐมวงศ์ ถือว่ายิงหนึ่งลูกไปแล้วนะปิยพงศ์ปฐมวงศ์อดีตนักเตะทีมชาติ เบิ่งแล้วสิเป็นอุดรหรือบ่ กำแพงนี่คอสี่คนเนาะสำหรับไซนครดาราแสน อัดเลยโอ้
ตัดสินใจยิงเลยเนาะแต่ว่าบานแหงหลุดออกลางไป
ที่วิไล มาที่ จังหวะนี้ออกขวาวิไลสุขเปิดมากายไปเบิดเลย ยังได้อยู่เข้าซ้ายยังยิงบ่ได้มาจังหวะนี้เอาโอกาสมาแล้วได้ประตูเลยโอ้ออกนำไป
โอ้ถือว่าเริ่มต้นมานาทีเดียวของนครหลวงในเครื่องเวลาที่สองปลดล็อกได้ใบยิงขึ้นน้ำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
เออ
เป็นสุขสวรรค์ไซยลิน
ยังบ่ถึงนาทีเลยตอนนี้
โอ้จังหวะเออได้ว่าเซตทำอิดเลยในเครื่องเวลาที่สองเอาบานเข้าไปหน้าประตูได้ครั้งทำอิดและเป็นผลเลยทันทีในตอนนี้
เจ้า หลวงพระบางส่งจังหวะนี้ ยังได้อยู่เปลี่ยนเบื้องโบดีถึกดักไว้ได้วิไลกูหลังสีติดจักไปแล้วสี่ต่อสองจับยาวถึกลงโทษเลย ลูกนี้ยังบ่ผ่านจักรพันธ์
กับสามสิบนาทีที่เหลือในตอนนี้บอสดเอาจังหวะนี้และได้หรือบ่ได้หรือบ่
ได้แล้ว
ได้โอ้โห เอาในตอนนี้สองประตูต่อศูนย์แล้วทางนครหลวงเวียงจันทน์ยับห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์ โอ้เกม
คนเก่าหรือบ่เนี่ย
ของหลวงพระบาง
เป็นคนเก่าเนาะสุขสวรรค์ไสยลิน
คือบานเปิดเตะเจตัดภาพมานี่เหมือนจะบุมีตบประกบเลย
เก็บบานได้เป็นของไผ่อาคมอาคมดวน ยังด่วนกับน้อยตัดจังหวะนี้ วิไลกุหลังสีเบื้องขวามีสุวรรณวิไลไหลมาลูกนี้แปะนิ่มๆเข้าเลย
จังหวะส่วนกลับแบบนี้หลวงพระบางบุกเพลินพยายามเอาคืนแต่สุดท้ายมาถึงประตูเพิ่มเติมอีกเป็นสามประตูต่อศูนย์จังหวะส่วนกลับของนครหลวงเวียงจันทน์
เป็นภูมินเนาะ เป็นภูมินคำพิวงศ์
ตอนนี้นครหลวงมีโอกาสสูงเลยในการที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศพบกับเสียงขวาง
เจ้า การแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ เอาเบิ่งจังหวะนี้ก่อนโอ้จังหวะนี้สวยงามเลียลากเข้ามายิงเรียบร้อยเลย โอ้ไอเดียดีอีหลีเด้อสำหรับวิไลกูลังสี
โอ้ถือว่าจังหวะนี้แต่งเองเสริมล้อเอง
อืม
เออถือว่าจบเองเลยเอาในตอนนี้สี่ต่อศูนย์เนาะของนครหลวง
แต่ว่าจะมีการอัปเดตตารางใหม่หรือบ่เนาะบรรดาท่านก็สามารถไปติดตามได้อยู่ในเพจของสหพันธ์บานเตงชาติและก็รวมไปถึงทั้งโทรทัศน์ลาวสตาร์เนาะเพราะเขาจะแจ้งตืมการถ่ายทอดสดในคู่ชิงชนะเลิศแต่ที่แน่นอนก็คือเมื่อวันที่สิบสองเนาะถึงเมื่อวันเสาร์นี้เองส่งคืนหลังมาจักรพันธ์ยอดมาจากมานี่ก็เข้ามือทั้งไซนครดาละแสน
อืม พยายามที่จะวางเข้ามาที่หน้าประตูแต่ว่าบานเลิกยาวใส่นครก็ครับเอาไว้ได้โอ้โอกาสที่จะมาได้ของทั้งหลวงพระบางนี่กับเวลาที่เหลือนาทีกว่าๆคงที่จะปิดเกมไปแล้วนครหลวงถือว่าจะเข้าชิงชนะเลิศนะครับทั้งแขวงเสียงขวางซึ่งแขวงเสียงขวางก็เข้าไปล้อท่าโดยการชนะจุดโทษแขวงอัตตปือมา
เอายิง
เบิกจังหวะนี้ยิงปาดออกมาได้แก้ไขก่อน
จังหวะยิงของอรุณไนลุนลาซีมาอีกแล้วอรุณไนแต่ว่ายังบ่ผ่านอุดรเตะออกไปเหลือเวลาบ่ถึงสองนาทีในการต่อเวลาพิเศษไปต่อเองเลยเนาะสำหรับจังหวะนี้ธนวงศ์ธนวงศ์อัดเลยบ่ผ่านปิยพงศ์ภูมินภูมินเหลียวแล้วบ่มีไผดึงจังหวะก่อนข้ามเบื้องมาเลยมาอีกแล้วอ้าวยังไปต่อได้แต่ว่ายังมีตัวมาซ่อนน้อยกลับคืนมาที่น้อยวิไลวิไลกับน้อยซอกหาบานยังไม่เห็นน้อยเอ้า <laughs> ล้มลุกคุกคานนะสำหรับน้อยกลับคืนหลังเปิดสาดยาวขึ้นไปอุดรโอ้อุดรบ่มีเป้าหมายเลยจังหวะนี้ผู้ตัดสินอาจารย์คำสิงห์ไสยวงศรีเป่ามังวีจบการแข่งขันกับผลปรากฏว่าหลวงพระบางเสียให้กับนครหลวงเวียงจันทน์ศูนย์ประตูต่อสี่
อืม